สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ มีคนมารับ มีคนมารับ
ไปครับ
มือครับมือครับ
ไปลูกไป เอารถที่ยังลูกรถเย็นบ่
มือครับตัวยงครับตัวยง
รถเย็นบ่
เฮ้
เอาดินไม่ใจอยู่บ่
สวัสดีคนดูศูนย์คนเจ้า
แม่นเพิ่นมาเทดิน
สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านนะคะ
เพิ่นมาเทดินให้เฮา
อ๋อ
เอาเอาต้องเอาดิน
เสียดำซื้อเรียนว่า
เพิ่นมาเทดิน
เสีย บรรยากาศบ้านสวนตอนเย็นจ้า
โอ้ยฟังพระอาทิตย์กำลังตกแบบสวย
อ๋อรถเสียดำจอคนนี้ด้วย
พระอาทิตย์กำลังตกคือสวยมากนะคะเมื่อเรียนสร้างม่านมอบบ้านนี้ด้วยเดี๋ยวพี่น้องรับมอบบ้านแล้วนะคะเรียบร้อย
ซื้อของแล้ว สวัสดีคนดูแปดท่าน
ถ้าสีบ่ถ้าสีบ่
ตอนนี้นะลูกตอนนี้ก่อนนะอ๋อรถจะไปจอดไหน
เราเลี้ยวไปด้านไหนไปนี่แหละ
ตอนนี้แหละเลี้ยวเข้าไปนี่
สวัสดีดูยี่สิบเก้าท่านจ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรื่องมื่อนี้เขาไปดาวไปดาวเขียวเดี๋ยวไม่มา
ใช่ใช่
ทดสอบ
เนี่ยบอก
โอ้แต่ว่ารถ ยังรู้มาเออสวัสดีลูกสี่หกคนจ้า
สามห้าเลย
มาเล่นบอลสวัสดีคุณลุงหกสิบคนจ้าสวัสดีครับ
นี่ได้จับสวยเนาะ
อืมเราจะเหลียงแล้วเราหัวดีเราศิลป์เนี่ยหัวเราศิลป์องค์ปูเลยองค์ปูไปหน่องโอ้ยคนกิ้งลูกอันนี้ว่านว่านบ่าวจานม่านนี่จานม่านแก้บนไปหน่องสวัสดีคุณดูร้อยสองคนจ้าดีครับมาเด้อแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวเขาจะว่า
ต้องสมบัติ โอ้ยอยากซื้ออยู่เขา
มีเงินมีทองเต็มบ้านเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเขาจอดยางไปความบ้านได้เลย
น้องกี้ค่อยไปแต่อย่าให้ไผแซงนะลูกท่านพี่เกณฑ์วะสวัสดีพี่เกณฑ์ด้วยนะครับ
พี่เจนไข้ขึ้นละไป พี่เจนหายไข้หรือยังคะหมู่บ้านไข่สูงแห้งสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองไข่แล้วนะ
ดีเจน้ำเพียนอะไรครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่เจนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันบ้านสวนเด้อพี่เจน
คุณแม่ไปลองคุณแม่เป็นอย่างว่าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
จะแต่งหน้าป่ะแม่
กำลังสิโจ๊กเขานะ
จะท่าหน้าอยู่ป่ะแต่งหน้าอยู่ป่ะ
เป็นไง
<laughs>
ข้ารู้สึกเด็กนะหรอ
โอ้คือแต่งหน้าเนี่ยคือคือขาวเดี๋ยวสนอก
หนาคือขาแท้บอกเลยว่า ก็มันใจเสียเลี้ยงมือซื้อ
หัวหน้าคือขาวคือหยังคือขึ้นกล้องเดี๋ยวสนอก
เขาเฮ็ดแขวให้เพิ่นเล่มเขาเติมแขวให้
มันเป็นยัง
เป็นอ๋อก็ไป
เอาไปรักษารากฟันน่ะดิเขาเฮ็ดไหน
รักษาฟันเขาก็เขาก็ซ่อมให้นี่แหม
ฉีดยาสองเข็มก็ได้ฉีดยา
ฮะ
ก็ได้ฉีดยา
บ่รู้สีเทิงสีล่างสองเข็ม
เอาก็มาถอนออกรถเอาไว้เฮีย
เขาว่าถอนฉีดยาเขารักษารากฟันไว้แล้ว
บ่ถอนเด้เขารักษา อ่ารักษาแล้วก็บ่ถอนจั่ง
อันส้มนั่นสิใส่สมบัติ
ซุมมันจั่งใส่ซุมซุมมัน
โอ้ใส่แผ่นเลน
ถอนออกเบิด
เล่มนี้เขาใส่ให้แล้วเดี๋ยวนี้เต็มเล่มแล้วเห็นบ่ตะกี้เล่มเครื่องเดียวเล่มนี้มันยังเครื่องเดียวเจ้าควรนะ
มันแหว่งให้มันกินไปจนสิขาด
อ๋อเขาเฮ็ดเป็นข้าวเสริมเหรอ
เขาก็ใส่ให้
เขาก็นั่นล่ะเขาก็เฮ็ดได้
เอาก็ใส่ได้แล้วเนาะแต่ของข่อยมันบินตอนนั้นรถตำข่อยเขายังใส่ให้
บ่
นี่เล่มทั้งลุ่มนี่มันบินนิดนึงอ่ะแม่
อ๋อตอนนั้นอยู่ซุมน่ะ
ตอนรถตำอยู่ก็ซุ่มนะเออ เขาเจ้าก็ใส่ให้
มากินแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวเด้อจ้าเขาจะว่า
แม่เฮ็ดหยังกิน
<laughs> สาธุเด้อองค์ปู่ครับสาธุครับพี่เจนครับ
ตายแล้ว
พี่เจนค่อยมาไหว้ครับพี่เจน พี่เจนค่อยมาไหว้นะครับ ขอให้หายเร็วๆสิบมื้อพี่เจนบ่ถึงสิบมื้อหรอกมั้งแล้วก็เศร้า
เอ้ยลืมโทรศัพท์เดี๋ยว
สวัสดีทางนั้นดูแลสุขภาพน้ำเด้อครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่น้อง ออกจากข่าว มาผักเบิงช่องโอดเย้าก่อนค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันเรานะครับ นึกว่าจะไม่ไลฟ์แล้ว <laughs> จะว่าไล่พี่น้องไล่คุณผู้ชมครับ นอนบางคนว่าไปเฮ็ดแขวมาพี่น้อง
ทีนี้นะ
<laughs> โอกาสโทรไปเติม
มื้อเช้าก็ตื่นแต่อุ้ย เช้าก็ตื่นแต่เช้าไปอันขึ้นบ้านใหม่
เสียต่อมสร้างดินบ่
ไปเปิดร้านใหม่ให้
เนี่ยไปเปิดร้าน
แล้วก็กลับมากับพาโอ๊ตไปหาหมอฟันต่อนะคะกลับมากับแม่พากันนอนนอนเขาก็ตื่น
บ้านน่าอยู่เนาะค่ะขอบคุณนะครับ ดีขึ้นละจ้ามื้อนี้บ่มีไข้จ้าโอ้ยเก่งแล้วมากเลยขอให้หายเร็วนะคะพี่เกณฑ์
โอ๊ตไปหาหมอ นอนกัน
ฮะเออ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  โอ้หัวเดี๋ยววะ
เอาอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> ไปถ่ายวิดีโอจกรถดินมา
บ่
เอาก็เดี๋ยวดินมาใส่อีก
จอยู่ไสนี่ จอยู่ไส
เจ๊ยางฟ้าก็เดี๋ยวดินมาใส่ โอ้เจ๊ทางง่วง ว้า
เสียทางงัวพี่น้อง
วมามาสบาย
เสียเสียทางงัวใจเห็นแล้วนี่
เออเจ๊
สวัสดีคนดูสามร้อยสามท่านนะครับ พี่เยามากินผัดกะเพราหมูกรอบจ้าพังไงเจ้าวะ
โอ้ยหิวข้าว
เขาติดอยู่ห้องไหนเนาะเขาจะมากินเขา
ไม่ได้กินข้าวเช้าได้มื้อนี้
บ้านนี่ดูสวยมากเลยบรรยากาศดีด้วยนะพี่น้อง
กินอ่ะกินขนมจีนไปจานหนึงแต่แต่มื้อเช้ามาแล้วกิน
ไปเบิ้งสร้างครับผมเสียดำกลุ่มครับ
เบิ่งบรรยากาศทางนี้แฮ่งแฮ่งสวย
นี่หลังบ้านนะครับหลังบ้าน สวัสดีคนดูสองร้อยเก้าสิบเก้าท่านจ้าคนสีจ้อยบันนี้คนสีจ้อยบันนี้มันเจเพ่นวะ เจเพ่นว่าคนสีจ้อยบันนี้มันเอาคือว่าออกมาหาตำหงตำหอกกินวะ
มาห่วงกินไงเพื่อนนี่ยังหยังอยู่
เจเพ่นก็นอนประเมินเถอะวะนอนนอนตะเสาทีแล้วโทรมาเหมือนดิ
ว่าเดี๋ยวนี้ลุยมาใหม่ หาแสนกล้วยนี่สองตัว้
โอ พี่น้องของเสียอีกแล้วเลือดลอยอีกแล้ว
สองตัวนี้
วัวขาวเลือดลอยนะจ๊ะขอจับเนี่ย
อ๋อนี่มันยังค่ะ
อันนี้ไปไปคุ้มซ่อมป่ะ
มาแล้วเป็นถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ สวัสดีคุณดูสามร้อยสี่สิบสี่ท่านนะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวฟรีรอส่งแบบเหมือนของ
เสียแล้วมั้งเสียแล้ว ฮะ
ไปแก้มาตรวจงานเป็นตอนของเขาจะว่า
เกี่ยว เกี่ยวตรวจงาน เสียตามน้องเสียตามครับ
ไปแก้ตรวจงานสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เสีย
เรื่องไหนไฟเห็นอย่างคือแต่พระกาตัวตะปูเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ไหม
นอนนั่นก็ติ
ไฟเห็นอย่างมากคือแต่ตัวตะปูสองคนเหนียว
เอ้ย คือปวดโพ่เลยพี่น้องตัวนี้
บ่งามกันเดียว โอ้ย
ดอกรักตัวนี่
สถานเนี่ย
ดอกแรกที นี่พี่น้องนี่ดอกแรกพี่น้องปวดโพ่ครับละ เบิ้งหนังมันจ้ะ โอ
ตอนก็จะบ่งาม
้ยจบผักตัวนี้
อันนั้นน่าดีนั่นผู้นั้น
ชอบหุ่นพี่เยาจ้าตาแสบนะจ้า
พ่อยี่ขอว่า
หนูลูกหนึ่งยังแพ้หุ่นคุณแม่ลูกสามเลยอยากได้หุ่นพี่เยา
น่าดีก็ไม่ขอว่ะ
บ้านกว้างมากครับ เขาเจ้าลูกหนึ่งยังแพ้หุ่นเจ้าเลยเจ้าลูกสามมันเจ้าว่า
โอ้ยอันนี้อ้วนแห้งแล้วพี่น้องสมัยเรียนหนังสือข่อยหนักสี่สิบเอ็ดนึงเนี่ย
ใส่โพดแล้วนะว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ห้าสิบสามแล้ว
สี่สิบ สี่สิบเอ็ดมันนั่นได้กินเขาอาหารกลางวันได้กินนั่นเป็นโปลิโอเลยเฮ้ย
สี่สิบเอ็ดบ่เกินสี่สิบสามแต่สมัยเป็นสาวเรียนเรียนวิไลหนักสี่สิบสอง
โอ้ย พ่อเสียทำอยู่อ่ะเล่นจะไม่ได้พ่อเสียทำอยู่อ่ะ
อืมไม่เคยเห็นเลย
เสียทำไม่ได้
ข้อยบ่เคยเห็นเราดิแล้วว่าบักเกณฑ์ข้อยรู้จักอยู่แต่ว่าน้าต้อมข้อยบ่เคยเห็น
เราอยู่ไม่ได้เสียหรอกเสียทำ
บักต้าข้อยก็ยังรู้จัก เนาะหมู่บักเกณฑ์น่ะ
ใช่
แต่ว่าน้าต้อมบ่เคยเห็นจักเที่ย
ตำแล้วตำแล้วมัน ตำแล้วมาตำอีกอะไรตัวเจเพ่น
ตำก็สร้างได้บ่เอิ้นหมู่ไปกินย้านแต่หมู่ไปนะ
ตำไม่ยังตำแล้วตำแล้วตำไม่ยังเฮี้ยนน่ะตำไม่ยังก็ผัว
โอ้ยอย่าเว้าบ่ได้ใช้ดอก
โอ้ยลุยถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายคลิป
โอ้ยเอา อันสนุกเนาะ
อ้าวไปชมบรรยากาศ
คุณปู่ครับคุณปู่
เปิดแล้วบ่
คุณปู่กับเบิดมือครับพี่น้องคุณปู่อะไร
<laughs> คุณปู่เฮ็ดคอกงัวหมดมือ แต่ยังลองแล้วนี่ล่ะ
บรรยากาศโอ้บรรยากาศดีครับ
นี่ล่ะอันทีมงานเฮ็ดคอกงัวพี่น้อง
มามา ดอกรักดอกดอกรักก็ยังอ่ะมา
เพื่อคน
มาแน่ให้สู้แน่เร็ว
มึงเฮ็ดบ่มึง
มาทั้งสองหมดเสีย
เอาแล่นไปหยังเอาคือว่าเป็นเม่นแล่นล้มเขาหยังอะเนาะถามเนี่ย
เอามันก็สิเศร้าแล้วตัว
โอ้ยอย่าว่าเขาเป็นหมู่บ้านนี่
ข้อยก็ยังเป็นข้อยก็เลยบ่ไป
เป็นหน่อยเป็นหน่อย
เสียหญิงแล้ว
มา
สิเศร้าแล้วตัว
มามา
โอ้ยอย่าว่าเศร้าเถอะ
มาเร็วมามามาเออมามา
อย่าว่าเบิดเม่น
มามาเฮ้ยเฮ้ยมามา
มาเป็นหมู่บ้านสิลงไปน้ำมูให้หยัง
มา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  มาเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวมือ โอ้ยจบผักตัวนี้
อ๋อบ่เป็นเลย เฮ็ดปลูกกันบ่เป็นดอกเลยน่ะ
เป็นบ่ไรดอก
อ๋อคือบอกไปที่โสด
กระทบ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่เอาใช้แน่บอก
ทุบทุบนี่ทุบ
ไม่ใช่ประตูน้ำ
สวัสดีคุณดูสามร้อยสามสิบท่านนะครับ
ไม่ดี
อันตอนว่างท้อลามพี่น้อง
ไม่ใช่ไรตัวดี
คะน้ากับผักกาดเขาจะว่าเอาหยัง <laughs> บัว
ซื้อบ่
คะน้ากับผักกาด <laughs> แม่นคะน้ากับผักกาดบัว
เจ้าของง่วง
วันพัดคะน้าเนาะ <laughs> คือทานแล้วกินเลย ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะหมายถึงเจเย่าป่ะครับ
สี่สิบ
<laughs> เท่าไหร่กันเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบแล้ว เจเย่าสี่สิบแล้วครับ
สิหลายเนี่ย
สำ
สามสิบห้าก่อนแน่
พี่น้องทางของเราว่าสำบายดีครับท่านสำบายดีโดยโดยพี่น้อง อืมคือว่ามีขอไปผ่านระหว่างนั่งคุณ
กดลงกดลง
บ่เกิด
ฮะ
เพิ่นตัวนี้
สูตรแรกที่พวกเจ้าเหยียบน่ะบ่เกิด
บ่ได้เอาแท้หรอกว่ะ
เทิงมันฝนตกไง
อืม เดี๋ยวเบิ่ง
มันฝนตกน้ำมันละ
ก็ก็ปลูกได้ยังไงแม่นี่มื้อแลงมาฝนก็ตกมันก็เลยบ่เกิด
อืม
งามเนาะนี่ข้อยมักตัวนี้ อ๋อมันคือเอาข้อไปงัด
จบครับ <laughs> หนึ่งมาแล้ว ฮะนี่ฮะ
มันเข้าไปออกมาบ่ได้
ฮะ อืม มามา
ไม่เอาลูกไม่เอา
อืมอืม
ดีดี นู่นอยู่บ่ล่ะ เที่ยวรอก็มัน
ห้าสิบลืมบ่พันเอ้ยเย้าสี่หาวันพ่อจะว่าบัน
หือ
ห้าสิบลืมบ่พัน
ผมห้องเนาะ
หากิน
<laughs> เจเว่นว่าห้าสิบลืมบ่พัน <laughs> ว่าจะเย้าสี่หา เอ้ยเย้าสี่หาบัวว่า เจเว่นมาตอบว่าห้าสิบลืมบ่ ชื่อวัวนิลุยดอกกุหลาบกับดอกแค
สิเว้าคักแต่โบคือสิเว้าหลายคักแท้
อยู่คอกเครื่องผุนเฮ้ย
โอ๊ยอยากกินย่างไส้หมูแนวนี้
<laughs> บัวอิหยังอ่ะ
อยากกินย่างไส้หมูแนวนี้
โอ้ยหากินแต่หมูมันอ้วนเนาะมันอ้วนเนาะหมูว่า
ไปซื้อมาลาบบ่ ใส่มันแหน่ล่ะ
ห้าสิบสี่หรือเปล่าน้องบัว
บ่เว้าบ่ม่วน สิมาหาสิบสี่อิหยังไผสิอายุหลายคักแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่รถเจ้าที่ละ
สิสั่งสูตรมาให้มากี่ใส่ขึ้นบ้านใหม่ โอ๊ย
ได้หลายของไปหน่อยได้หลายของแล้ว
สิตื่นเฮ็ดหยัง
สูงสูง
ตัวนี้จบแล้ว
มื้อเขาอั่นมาส่งแฮ่งคักตั่ว
กินใส่ไอโอ๊ตพุ่นว่ากินใส่ไอโอ๊ตพุ่นบัวว่าใส่อ้ายบ่มีแล้วเด้ออ้ายบ่ได้
งัว โอ๊ยบ่อยาก บ่อยากบ่บ่อยาก
อ้ายบ่ได้ใส่โพดแล้วเด้ออ้ายมีแต่
งัวตัวอยู่เทิงรถดิ้นมื้อนั้นแฮ่งแต่ว่ามันสิแล่นหนีจ้ะ
อ้ายคลีนแล้วเด้อซุมื้อนี้เฮ้ย
มันตื่นงัวตัวอยู่เทิงรถมื้อนั้น
ไปไปดูไปดูบรรยากาศนะครับ บ้านสวนนะ
สิพาไปเบิ่งม่วงต้นห่านดกดก
อ๋อคือดกแต่ตัวเดียวเลยตัวนึงก็บ่ดก
อ๋อมันคนละพันธุ์แหม โอ๊ยหม้องงานเข้าพ่อใหญ่หอม อ้อนั่นกำลังเฮ็ดตัวห้างหนึ่งหั่น
อืม
อันนี้ห้างนี้เฮ็ดได้แล้วเฮ็ดเอาเองเดะ
แม่น สวัสดีคุณดูสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านจ้าอยากได้ชุดแบบพี่ยาวสั่งร้านใดเนาะโอ้น่าจะไม่มีขายครับ มันโดดทางแล้วเขาเศร้าฮิตแล้วนะเขาบอกมาขาย
ไปขายมือสองเอาวะ
โอ้ยจะถือว่าเอากามาขายว่ามือสองอะไรแต่มือแรกขายเหมือนเธอกองเหลียอยู่หัน
เออ
ตั้งแต่ไรสดขายของอยู่
เดี๋ยวไล่ขายเสื้อผ้าอยู่ดอกพี่น้องมาให้แต่ว่า
ฮะ
ฮะ เก็บบักแตง
แปดท่านนะจ๊ะ
ไปเก็บบักแตงพี่น้อง
พี่ยาวอายุเท่าไหร่แล้วคะหุ่นดีมากค่ะ
เดี๋ยวหาแม่ใส่ก่อน
ฮะ โอ้เออเออ
เออเดี๋ยว เอาไปเก็บบักแตงก่อน โอ๊ยก็สิห่วงเขาแก
เดี๋ยวน่าจะไปเฮ็ดอัน ลือเฮ็ดซอย เคยไง
ที่งามแต่ห้องอีห้อง บักเขียบักโม่บักแตงบักถั่วนี่เบิดเด้อพี่น้อง
มีสุบักครับมีสุบัก
นี่เดี๋ยวบักแตงไปหมาที
บักแตงตำเนี่ยป่ะ
นี่แหม มันกินได้เลยได้นี่เนาะ กินได้แล้วบอกว่านี่
ได้กินได้ไปได้หน่อยกินได้
เกี้ย
ทุบ
เอาหน่อยกี่ไม่ใส่
มาอยู่นี่
เอามันลงมาในห้องบอก
บอยล่ะ
โอ้ลืมลืม
คือสิวากิ
ลูกว่าได้มาได้เนาะเป็นบ้าบ่พี่
วันนี้ขึ้นบ้านใหม่
เปิดร้านใหม่อ้าย
มีมือเดียว สั่งสูตรมาเป็นสิบล่ะสิใส่เบิดบ่เจมันจีเพิ่นว่า
ไหวก็ใส่เหมือนใส่เสาเที่ยงแม่งก็ได้ตัว
หมู หมูข่อยล่ะมาเป็นโควิด สิได้ไปท่านขึ้นบ้านใหม่บ่ล่ะท่านพี่น้องท่านท่าน
แต่สิเศร้าพอดีตัวพี่น้อง
สิบมื้อสิบมื้อท่านท่าน
เสื้อสิท่านก็เศร้าพอดีตัว
สิบมื้อก็เซาเป็นแล้วครับ สิบมื้อก็เซาเป็นแล้ว
เอาแกงนี่พอคือคือดก
อืม
อ้าวว่ะ
อิหยัง
ลืมข้าวมันเก็บได้บ่
เป็นหยัง
ไปเป็นอัน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นแนวอื่นนี่แหละ
เป็นหยังมันบ่ จักแล้วอย่างมันเศร้าเป็นหมากหรือจั่งใด
โอ้ยก็บ่เซาแล้วเนาะโอ้ย
ข้อยบ่รู้ไง
มันบ่ได้เกี่ยวกันเนาะ
โอ้ยที่เราว่าหมักแตง
สวัสดีคุณดูสามร้อยหกสิบเอ็ดท่าน
หมักแตงคุณพ่อเก็บใหม่ๆสดๆกินแซ่บได้เลยนี่สิยำคอมๆไปเด้อบัด นี่เด้
เออ
เออมัน มันดกอยู่เด้เนาะ
เออ
อืมพุ่นพุ่นสามสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยเออว่ะเป็นหลายแท้
แตงไปตำ
พุ่นข้างในเห็นบ่ นี่ พุ่นบักหลายหนึ่งหั่น ตั้งขี้ดินอยู่ เอาได้บ่หน่วยนี่พอกินแล้วบ่
คนหุ่นดีใส่อะไรก็สวยจ้าเจ้าว่า
หา
สวยสวยแผ่น
หาสูทมาใส่อั่นงานขึ้นบ้านใหม่นิลุยขนาดได้อยู่พี่น้องแต่ว่าสั่งมาสามสี่ชุดอะจักสิเอาชุดใด <laughs> ไปทางพู้นบ่
สั่งมาสามสี่ตัวแล้วตินี่เด้บ่เก็บบ่พี่หลาย
ไสอะ
นี่
พ่อน้อยๆเออเดี๋ยวมาเนี่ยแม่บ่เห็นอ้าวคือดกแท้วะแต่มันคือดกมาพอแล้วยาวหลายเด้โอ้ยาวน้อยๆหน่อยๆอ๋อพ่อเบิ่งเบิ่งอ้าวบักแตงเลาคือดกแท้วะ
ไว้แล้วปลูกดีเลย
พี่ล่ะเต็มอยู่
ใช่ป่ะ
ได้แล้วไป
ไหนแล้ว
มันน่ะใหญ่คักเดะเอารถมาเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนหน่อย
เจ๊ยาวหุ่นนี่หุ่นดีนะจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ้วนแล้วพี่น้องบ่ซื้อซะเหี่ยวนี่เนาะอ้วนแล้ว
ไปท่องไปมึงอย่า
บ่ก็บ่อ้วนปานใดดอกแต่มันจะมีหน้าท้องจักหน่อยเพราะว่าก็ลูกสามแล้วเนาะพี่น้องหน้าหน้าท้องมันก็จะยืดแหน่จักหน่อยแล้วสมัยแต่กี้สมัยเป็นสาวหนักสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเรียนวิไลอยู่จนขึ้นปวชก็ยังหนักสี่สิบสอง สี่สิบสาม
ใช่แล้วจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เรียนเรียนข้อยเรียนปวชข้อยเรียนกี่
สวัสดีจ้าว่ายาวคนสวยสวัสดีครับผม
โอ้คือมาผู้เดียวบัดนี้
ตายคักๆบักแตงไงเอื้อหาหั่นเจเพิ่นว่า
เออเพศกูก็ลืมว่ามันเก็บได้บ่
โอ้เกี่ยวได้เบิดนั่นล่ะบ่เกี่ยวดอก
มันบ่เป็นหยังแม่นบ่
โอ้ยมันบ่ได้ใช้อั่นเชื้อใช้หยังนะมันบ่มีมัน
เอ้าบ่แม่นบัดห่ามันเป็นนำอั่นบัดห่าเป็นประจำเดือนเก็บได้บ่ฮึพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ
บ่ ได้มันบ่มีเชื้อนั่นเชื้อนี่มันบ่มีเชื้อเดะบักแตงปลูกเป็นผักซื่อซื่อเดะ
ข้อยย้านเนาะ
มันบ่ขึ้นอีก
เออดกอีหลีว่ะบางเทื่อได้บักหลายหนึ่งได้แล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืนสั่งนางบอกให้แม่ต้อมพี่เยานิลุยขอพรกับปู่ให้ให้นางหายภายในอาทิตย์นี้ซั่นดีแล้วจ้าหญิงดีแล้ว
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
หาอยู่ดอกจ้า
หายอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกสวัสดีจ้าแตงกวาน่ากินจังสดมากเลยส่งมาให้กินหน่อยจ้ามาบ้านสวนไปไม่ได้กินแท้
มามาเที่ยวบ้านสวน
เป็นประจำเดือนอยากเก็บผัก <laughs>
น่ะเห็นบ่
จะเก็บผักสละแน่แน่เด้อซั่น
ว่าเลย เก็บพี่น้องงั้น
จะเก็บผักสละ
เป็นประจำเดือนนี่เก็บบักแตงได้บ่มันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แน่เด้อจ้า เจ๊ยาวมีลูกกี่คนแล้วจ้าสามครับ
ได้บ่
ถ้าเป็นประจำเดือนห้ามเก็บจ้าผักมันสิดับมัน
นั่นแหล้วอีหลีเดะพอแล้ว
มามาโอ้ยเจ้าเจ้าเศร้าเลยล่ะ
ไปเซาเก็บแล้ว
บ่แม่นเจ้าเศร้าแล้ว
บ่ได้เซานี่มันยังเป็นอยู่เลย
เศร้าเก็บกลับมาพี่สิไปหอบซอยกันเขามันสิค่ำ
บ่เดี๋ยวยามบ่เจ้าก็เด็ดแทนข้อยตัวน้อยเจ้าบ่ได้เป็นแหมว่าว่าเก็บไปกิน
บ่
เจ้าของบ่เป็นเจ้าของก็เก็บก็ได้เด้อล่ะอ้วน เอาพี่ บักทั่วกับพี่ละตอนนั้นทำมาพอดีละบัดหาขึ้นบ้านไป เอฟ ซี มาตำบักทั่วสู้กิน บักทั่วปีได้นี่พี่น้อง
อืม
พอดีเลยบัดหา เอฟ ซี มาตำบักทั่วปีสู้ เอฟ ซี กินนะคะ เบิดแล้วมั้งปะ เบิดแล้วเบิดแล้ว
จ้า ไปไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเดี๋ยวถ่ายได้บัดนี้ สิไปหอบเฟียง สิไปเฮ็ดนี่ซอย เขยใหญ่
เปิดเที่ยง
สวัสดีคนดูสี่ร้อยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงคือคำไว้หามเด็ก
เอา หกโมงกว่าได้สี่ทุ่มหนึ่งเลย
บอก
จากข้อยเดาข้อยเดาเอา
ทำแล้ว กินนี่เอาบักแตง เอามันว่าเกิดได้ดิเจ๊
<laughs>
เอา
อะ
เสียยังไงบ้านสิฮอดอีก เอามันเป็นอย่างมันคือว่าเกิด เฮ็ดยังไงบ้านเฮือทิมบะ ปลูกแล้วนะพี่น้อง ห้าน้อยออกเลขมาดามจูดสามสามเมื่อคืนนี่บอกค่ะ ห้าน้อยออกสามสามเมื่อคืนนี้เหรอคะสวัสดี เอฟ ซี สามร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะคะน้องยอสวยทุกวันรักทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นิรันดร์นะคะ พี่น้องอันนี้แปลง เจ็ดแปลงนี่ เจ็ดเจ็ดแปลงนี่ปลูกก่อนหมานปลูกแล้วยามมื้อแลงมาฝนก็ตกมื้อต่อมาฝนก็ตกส่วนฝนตกติดต่อกันสามมื้อสองสามมื้อพี่น้องมันบ่เกิดเลยแหม กลับเมืองไทยเดือนพฤศจิกายนขอไปเที่ยวบ้านสวนด้วยนะคะได้ค่ะบ้านสวนยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะลูกยาวสวัสดีค่ะวันนี้จะออกล่างสามสาม นี่ก็ก็บ่เชื่อคือกันกลับบ้านตอนสงกรานต์เป็นประจำเดือนไปเก็บผักป่าอยู่สวนเช้ามาเหงาเลยเนาะแม่นบ่พี่น้อง อย่าเก็บผักเด้อน้องเยาผักสิตายจ้าเซาแล้วค่ะเซาแล้ว เซาเก็บแล้วเซาเก็บแล้ว เซาเก็บแล้ว คุณพ่อบอกไปเก็บบักแตงก็ไปโลดข้อยก็ลืมคาวว่าข้อยเป็นประจำเดือน เดี๋ยวหาทางเข้าไปก่อนพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เอาบักแตงไปกินกันนะ กินบักแตงใหม่ๆก็สิแซ่บ อ้วน อันล้างบักแตงข้อยแหน่ข้อยสิกิน กินบักแตงกันพี่น้อง มันบ่เกิดแหม แต่เสียดายค่ะมัน มันขึ้นราบักหลายหนึ่งเดะ
อ๋อมันฝนตกมื้อนี้ล่ะที่ว่ามันเป็นละ
โอ้ยกับ
เขียวกินตัวนั่น
เออแล้วเจอ
อ๋อมันเป็นหยังคือเป็นล่าเจ๊
ฝนตกมือแห้งละ
กับ
อากาศมันชื้นโพด
มั้ง
กับปลูกแล้วมื้อต่อมาบัดฝนมันก็ตกไงพี่น้องฝนตกทุกมื้อเลย เพิ่งรู้จนอายุตอนนี้สามสามปีรู้จริงๆค่ะแม่นบ่พี่น้องข้อยก็เคยได้ยินมานั่นล่ะ ข้อยก็เลยลองถามว่าเก็บได้บ่ บักแตง บักแตงคุณพ่อใหม่ๆสดๆเลยโอ้ภาวนาเด้ออย่าเหี่ยวเด้อ ข้อยแฮ่งเลยเก็บของเราหั่น พามาชมแปลงเห็ดฟางเจ๊หญิง อ้าวบักแตงคือหวานดีแท้วะ แปลงเห็ดแปลงเห็ดฟางพี่น้อง แปลงเห็ดเฟียงเจ๊หญิงเฮ็ดไว้
แค่หลายมวยแต่
ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ
ใยมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ามันมันคือบ่เป็นดอก
ใช่บ่หลายขโมยได้แบ่ง
บ่แม่นว่าบ่มีใยเด้เหี้ย เฮ็ดก็ได้
ผู้ใดเคยปลูกผู้ใดรู้แหน่พี่น้อง ใยมันขึ้นบักหลายไงแต่ว่ามันคือว่าเป็นดอก
เมื่อฝนตกท่าน เมื่อฝนตก
บ่เป็นดอกเลยพี่น้อง นี่นะคะเยอะมาก ปลูกผักอะไรคะพี่เยาไม่เป็นผักค่ะปลูกเห็ดฟาง พี่หญิงแล้วปลูกเห็ดฟางเห็ดเฟืองนะคะเห็ดฟางเห็ดฟางอันนี้ปลูกเห็ดฟางนะคะ อันนี้ปลูกรุ่นรุ่นนั้นปลูกก่อนนะซุ่มปลูกก่อนมันบ่เกิดเพราะว่าที่จริงอะมันสมควรจะเกิดแล้วเพราะว่าปลูกแล้วมื้อนั้นฝนก็มาไงพี่น้องฝนตกสองมื้อสามมื้อเฮี้ยงกันแล้วก็หนาวพายุเข้า บาดนี้มันบ่เอามันบ่หยังมันก็เลยลาขึ้นแหมพี่น้องมันบ่เกิดมันไปเป็นดอกเลย
จังว่าเจ๊หญิงเราอารมณ์บ่ใจ
ซุ่มนี่คาดว่าจะเกิดอยู่เพราะว่าเห็ดรุ่นนะคะ บรรยากาศพี่น้อง ยามแลงๆ
มาเกิดมาเบิ่งแล้วลูก
นิลุยไปไหนคะนิลุยขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องคนลงมาอยู่บ่ค่ะ พี่น้องเบิ่งบักแตงคุณพ่อหวานหวาน
เกิดไม่เก็บไหมเนาะ
ก็บ่เกิดจักแม่นคักเดียว
อืมเกิดไม่เก็บไม่เถอะ
เฮ็ดเสียเมื่อยว่าซั่นบ่เกิดจักแม่พี่น้องเฮ็ดสวนซุ่มปลูกคัก
เดี๋ยว
บ่ถ้า ถ้าบ่เกิดมันคือมีมีรามันอยู่มีรามันขึ้นมาบักหลายนึงคันบ่เกิดดอก บ่ค่ะบ่แม่นผัก ปลูกเห็ดฟางค่ะเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองพี่น้อง ว่าคือบ่เปิดไฟเนี่ย
คนตรงไหน
บ่เอาพอละ เอฟ ซี เนี่ย
โอเคครับพี่น้อง
มันหมด มันหมดแล้วพี่น้องมันบ่เห็นแล้ว
วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะครับผมแล้วก็ มาอ่ามามาท่านดอกเพราะว่าเขาหมอบไปตั้งเว้นบ่ มามาบ้านอะไรโอเคพี่น้องขอบคุณมากครับผมจะมืดแล้วเนาะแสงไม่มีแล้วยังไงก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บายพี่น้อง
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ